สมุทรสาคร กับสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของจังหวัดเลยทีเดียว นั่นก็คือสะพานแดงสมุทรสาครนั่นเอง สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เฮาพาทุกคนมาเที่ยวสะพานแดงจังหวัดสมุทรสาครจ้า คลิปที่แล้วที่เฮาเคยพาทุกคนมาเที่ยวแล้ว แต่ตอนนั้นที่เฮามากะบ่มีนกจ้า เฮาก็เลยมาใหม่ตอนแลงๆจ้าว่า ตอนแลงๆช่วงเย็นๆจะมีนกนางนวลให้ทุกคนชมบ่จ้า ตอนนี้เฮาก็ได้เข้ามาภายในสะพานแดงแล้วจ้า เฮาก็จะไปหาหม่องจอดรถก่อนจ้า แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนชมกันจ้าว่าสะพานแดงจะมีนกให้ทุกคนชม เข้ามาบริเวณนี้นั่นเองจ้า จึงเป็นจุดชมวิวปลาโลมาตามชื่อ แต่ปัจจุบันนี้โอกาสที่จะได้เห็นปลาโลมากะมีน้อยลงจ้า หรืออาจบ่เห็นเลยก็ว่าได้ แต่จุดชมวิวแห่งนี้ก็ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง 50 นาทีจ้า นกกะบ่ทันได้ไปอยู่จ้า นกกะยังหลายคือเก่าอยู่ทุกคน ถ้าผู้ใดมาเที่ยวในช่วงนี้ แนะนำให้มาตอนแลงเลยจ้า เพราะว่าเราจะสามารถเห็นนกนางนวลได้จ้า สำหรับเหตุผลที่ทาสีสะพานเป็นสีแดง นั่นก็คือว่าหมู่บ้านที่ตั้งของสะพานแดงนั้น มีชื่อว่าบ้านแดงจ้า ช่วงเวลาเย็นๆ ของทุกมื้อ จะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น ออกมาเดินรับลมชมบรรยากาศ ฟังเสียงคลื่น ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนย่างไปชมบรรยากาศรอบๆของสะพานแดงจ้า แต่ฝั่งทางด้านพู้นจะบ่ค่อยมีนกนางนวลปานใดจ้า แต่ว่าคนจะบ่ค่อยหลาย เราก็เลยจะพาทุกคนไปเก็บภาพบรรยากาศทางพู้นจ้าว่าทางพู้นจะสวยงามบ่จ้า ตอนนี้เราก็กำลังย่างไปจ้า ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆบนสะพานแดงให้ทุกคนได้ชมกัน ก็เป็นเวลา6:30จ้า นกกะได้บินลงไปในทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะพาทุกคนกลับบ้านจ้า เพราะว่ามันบ่มีนกให้ชมแล้วจ้า กะขอบคุณจ้าสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนจ้า และจะบ่พลาดชมคลิปต่อไปที่เราอัปโหลดลงจ้า กราบสวัสดีจ้า สำหรับผู้ใดที่จะมาชมนกสะพานแดง แนะนำให้มาเวลา 4 โมงถึง 6 โมงครึ่งจ้า เพราะว่าถ้ามาหลังจากนั้นแล้วจะบ่สามารถเห็นนกได้จ้า